กิจกรรมสดับฟังเสียงในโลกหล้า กิจกรรมที่จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีนะครับ ในการดีดพิณกับตัวละครต่างๆในเกมครับ 420 Primogem เลยทีเดียว อย่าพลาดกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผมกับกิจกรรม สดับฟังเสียงในโลกหล้านะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของกิจกรรมกันนะครับ ใครที่กำลังจะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ เติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินเติมผ่าน UID นะครับ ไม่ต้องให้ ID Pass ก็เติมได้ และที่สำคัญตอนนี้ผมมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับเขานะ เอาเพชรมาแจกครับ ซึ่งจะหมดเขตในวันที่ 20 นี้แล้วนะ อีก 5 วันเท่านั้นเองครับ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกับเขานะ เพียงแค่ไปพิมพ์คอมเมนต์ใน Instagram หรือใน Facebook ของเขานะครับ ก็ลุ้นรับเพชรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าเกมมาในวันที่ 15 ตุลาคม คลิกไปหน้ากิจกรรมเลยก็จะเจอกับนี่เลยครับ สดับฟังเสียงในโลกหล้านะครับ ดูคำอธิบายกิจกรรมกันสักเล็กน้อยครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยอยู่ที่ 30 เป็นต้นไปนะ แล้วก็เสร็จสิ้น quest ของ quest ความปรารถนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ โอเค เราไม่รอช้ากันดีกว่า ตอนเริ่มเนี่ยก็กดไปยัง quest ได้เลยครับ ซึ่ง quest ในตอนเริ่มนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยเดินทางไปที่ท่าเรือของเมืองลุยเย่นะครับ พอเราเดินทางมาถึงนะครับ เราก็จะเจอกับคุณจูสะ เขาก็คือรองกัปตันเรือของ The Alcon หรือว่าเรือของเป่ยโตนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็มาบอกเราว่าเหมือนคาซึฮะเนี่ยกำลังตามหาเราอยู่ ถ้าเกิดว่าเราพอจะมีเวลาว่างเนี่ยก็ไปหาคาซึฮะนะ แล้วเขาก็บอกว่าคาซึฮะเนี่ยอยู่ทางด้านบนเมืองหลีเย่นะครับ เราก็เลยเดินไปหาเขาครับ พอมาเจอคาซึฮะเราก็ได้เห็นคาซึฮะเนี่ยกำลังแบบว่าพรรณนา บทกวีอะไรอีกแล้วครับผม ก็ดูเหมือนว่าคาซึฮะเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เรื่องร้ายๆในเมืองอินาซุมะเนี่ยได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้คาซึฮะเนี่ยเขาก็มาแบบว่าสุนทรีกับเมืองลีเว่ครับ ไม่ว่าจะเป็นบทกวีหรือว่าบทเพลงต่างๆในเมืองนะครับ นี่แล้วคาซึฮะเนี่ยก็หยิบพิณอันนึงออกมาให้เราดูครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าพิณอันนี้เนี่ยมันยังพังอยู่นะ แล้วเขาก็บอกที่มาของพิณนะครับว่าเขาเก็บมาจากถ้ำถ้ำหนึ่งซึ่งถ้ำเนี้ยก็จะเป็นถ้ำที่เหมือนจะเป็นถ้ำของเซียนสักคนหนึ่งนะครับ ตอนเขาเล่นพิณอันนี้นะ พิณอันเนี้ยมันเหมือนว่าทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนเขาเล่นอยู่กับใครสักคนหนึ่งเลยครับ เหมือนเราหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งอารมณ์แบบนั้นเลย แต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้พิณอันนี้มันพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราเนี่ยก็จะต้องหาวัสดุมาเพื่อ ซ่อมเจ้าพินอันนี้นะ เขาก็ให้เราไปหา Guest Lily มา 3 ดอกด้วยกันครับ เราก็มอบ Guest Lily ให้กับคาซึฮะครับ แล้วคาซึฮะเนี่ยก็ทำการซ่อมเจ้าพินอันนี้ให้เราครับ พอเขาซ่อมพินเสร็จปุ๊บเขาก็มอบพินอันนี้ให้เราไปเป็นของรางวัลนะครับ เขาก็บอกว่าเอาไปสิ แล้วคาซึฮะก็พูดว่าแล้วเราจะได้พบกันอีกนะครับ แล้วก็จากเราไป เราก็จะได้รับพินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราได้รับพินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งรอบเนาะ ก็จะเปิดให้เราเนี่ยมีหัวข้อที่เรียกว่าเพลงที่เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กิจกรรมนี้นะครับจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะครับ 7 วัน 7 ตัวละครที่เราจะต้องไปเล่นแบบว่า featuring ด้วยนะครับผมในวันแรกเนี่ยเราจะได้ featuring นะครับหรือว่าได้ไปเล่นเจ้าพินเนี้ยกับปู่จงหลีของเรานะครับ ซึ่งอย่างที่คาซึฮะบอกเลยว่าเจ้าพินอันนี้เนี่ยเราไม่ได้แบบว่าได้ตัวละครนั้นมาเล่นนะครับ แต่พอเราเล่นไปปุ๊บเราจะนึกถึงตัวละครหรือว่าใครอีกสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะมายืนเล่นอยู่ข้างหลังเราแบบนั้นครับผม ระดับของการเล่นนะครับจะแบ่งออกมาเป็นง่าย ยากแล้วก็ master นะครับ เราจะต้องเล่นง่ายก่อนเพื่อให้ปลดล็อกระดับยากนะครับ แล้วเราก็จะต้องเล่นระดับยากเนี่ยเพื่อปลดล็อกระดับ master ครับ เท่ากับว่า 1 วันเราจะต้องเล่นทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวในวันแรกเนี่ยเราไปเล่นกันดีกว่า ก็กดไปเล่นได้เลยครับ เขาก็จะกำหนดมาเป็นสถานที่เล่นเพลงมาให้เราด้วยนะ เราก็จะต้องไปยังสถานที่ต่างๆครับ วาร์ปไปเลย พอเรามาถึงสถานที่นะครับ ก็จะมีจุดให้เรากดสำรวจแบบนี้นะ ก็กดสำรวจไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าเมนูแบบนี้ให้เรานะ เราก็กดเล่นได้เลยครับ โดยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นในคอมเนี่ย interface มันจะเป็นแบบหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเล่นใน iPad เนาะ มันก็จะเป็นให้จิ้มจิ้มที่จอนะ iPad หรือโทรศัพท์เนี่ย โอเค ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในคอมนะครับ ก็ลองกดเริ่มเล่นได้เลยครับ นี่ในคอมเนี่ยจะเป็นปุ่มทั้งหมด 8 ปุ่มให้เรากดนะ มันจะมีแบบกดค้างด้วยนะครับ กดค้าง ปล่อยแบบนี้นะ อันอื่นก็จะกดตามจังหวะปกติเลยครับ รอเจ้าวงกลมมันไหลลงมาปุ๊บกด กดแบบนี้ครับ กดค้าง ปล่อย ถ้าเราเล่นตัวละครอะไรอยู่นะตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมาเป็นตัวละครที่เราเอามาเล่นในฉากนั้นนะครับ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับด่านที่ 1 เขาก็จะบอกอันดับเรามานะครับ Discantus อย่างนี้นะครับ ก็ได้คะแนนมาเป็นที่เรียบร้อย คอมโบเต็มเลยนะครับ กดออกได้เลยนะครับ อย่าไปกดท้าทายนะ มันก็จะเป็นการเล่นใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สำรวจใหม่เลย คราวนี้มันก็จะปลดระดับยากที่ยังไม่ได้เล่นนะเราก็สามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งในการปลดระดับถัดๆไปเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขบอกเรานะ อย่างเช่น เขาก็จะบอกว่าให้เราเล่นระดับยากเนี่ยให้ได้ 1,600 คะแนนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นแบบยากกันดีกว่าครับ สำหรับแบบยากเนี่ยมันก็จะมีตัวโน้ตเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเนาะผ่านแบบยากแล้วนะครับ ก็ไปต่อกันที่แบบสุดท้ายเลย แบบ master ครับ ผมก็เล่นแบบ master ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเล่นจบทั้ง 3 แบบแล้วนะครับ กลับไปที่หน้าเมนูนะ นี่เลยทุกคน ในวันแรกนะครับที่เพื่อนๆเล่นกันมา มันก็จะมีเครื่องหมายถูกติ๊กขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ก็มาที่รางวัลเล่นดนตรีตรงนี้เลย เราก็จะสามารถมารับรางวัลได้ครับ โดยรางวัลนะ ถ้าเราผ่านแบบง่ายนะครับ เราก็จะได้ 60 เพชรนะ แล้วก็เงิน 20,000 แบบยากก็จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นมา แล้วก็แบบ master ก็จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นมาครับ อย่างน้อยให้เพื่อนๆเล่นให้ผ่านแบบง่ายกันนะ ให้ได้เพชรกันมานะครับ กดรับของรางวัลกันไปเลย วันละ 60 เพชรนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 7 วันของรางวัลทั้งหมดเนี่ย 420 เพชรด้วยกันครับ แล้วก็เงินต่างๆอีกมากมายเลยครับ ใครที่เป็นสายแบบว่ามีเวลาว่างนะ ก็ไปเก็บคะแนนเต็มทุกอันเลยก็ได้นะครับ ถ้าเต็มเนี่ยมันจะขึ้นว่า discantus แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เต็มมันก็อาจจะเป็นคำอื่นไล่ลงไปตามลำดับนะครับ ซึ่งของรางวัลในกิจกรรมนี้นะครับ นอกจากพวกเพชรเงินแล้วก็ของอัพตัวละครต่างๆแล้วนะครับ นี่เลยครับเจ้าพินตัวนี้ในวันสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาแจกให้เรานะครับ ได้มาเล่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันเลยนะ กิจกรรมนี้ แล้วระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 10 วันด้วยกัน มันจะมีทั้งหมด 7 ด่านใช่ไหม พอปลดไปครบเรียบร้อยแล้วเรามาเล่นทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือใครจะเล่นไปแต่ละวันแต่ละวันก็ได้เหมือนกัน แต่ที่สำคัญใน 10 วันนี้เราจะต้องมาเล่นนะ ไม่งั้นเพื่อนๆก็จะพลาดเจ้าพินอันนี้ไปนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมสดับฟังเสียงในโลกหล้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบกิจกรรมนี้กันหรือเปล่านะ หลายๆคนเนี่ยก็ชอบนะ เป็น FC พวกเสียงดนตรีอะไรแบบนี้ก็จะชอบครับ แต่หลายๆคนก็จะบอกว่าพี่ครับมันยากจังเลย ก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วที่สำคัญนะในตอนจบถ้าเราได้เจ้าพินมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีพินเนาะ เพื่อนๆก็จะสามารถเอามาเล่นเหมือนพินอันก่อนได้เหมือนกันนะครับ โดเรมีเนี่ยเพื่อนๆก็จะมาสามารถเล่นเพลงกับเพื่อนๆได้ ไปโลกของคนอื่น แล้วก็ไปเล่นพินกับเพื่อนๆเนี่ยก็สนุกไปอีกแบบเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 32,208 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบคลิปอัปเดตกิจกรรมกันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็เวนติก็ขอตัวไปเล่นพินต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.